อ่ะเรามาต่อกันอีกข่าวนึงค่ะพี่นัทค่ะ
ต้องตกใจไหมหรือยังไงดีข่าวนี้
เออข่าวนี้ไม่รู้จะอึ้งจะตกใจหรือจะช็อกหรืออะไรดี ก็คือมีชายคนนึงค่ะเขามาร้องเรียนคุณกันจอมพลังเขาบอกว่าเขาได้พาภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากของตัวเองเนี่ยเข้ากลุ่มสวิงกิ้ง
อืม
คือกลุ่มสวิงกิ้งเนี่ยค่ะมันเป็นการมีเพศสัมพันธ์แบบเปลี่ยนคู่หรือว่าแบบหมู่ แต่ทีนี้ค่ะภรรยาของเขาเลยเถิดไปมีความรู้สึกลึกซึ้ง
อืม อืม
กับคู่สวิงกิ้งก็คือเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โฮ ระดับบิ๊กเลย
อ่าชายคนนี้ก็คือสามีนะคะแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับภรรยามาได้
อืม
สิบสอง ปีแล้วค่ะคือต้องบอกว่าโอเคมันเป็นเรื่องรสนิยมทางเพศแหละเรื่องแบบนี้นะคะซึ่งเขาเนี่ยเล่าว่าเขาพาภรรยาไปเปิดโลกเข้าวงการสวิงกิ้งตัวเขาเป็นคนชวนเองเข้าวงการนี้มาได้ประมาณสิบปีแล้วค่ะแต่ก็ไปทำกิจกรรมในวงการนี้ไม่บ่อยนะแค่ประมาณปีละครั้งเหมือนแบบแก้เบื่อนะคะเขาบอกแค่แก้เบื่อซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
ใช่อืม อืม อ๋อแก้เบื่อ เออ อ่ะ คุณผู้ชมคะ เขาจะบอกว่ากติกาของการเข้ากลุ่มนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เข้ากลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องไม่สานความสัมพันธ์กันในเชิงชู้สาว หรือสมัยนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าแค่ลงสนามแต่ว่าอย่าเอาใจลงไปเล่นเออ
อ่า
นี่คือกฎหลักเลยนะ ถ้าหากว่าสามีภรรยาคนไหนจะเข้าวงการนี้เนี่ยต้องทำตามกฎนี้นะคะ แต่เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจนได้ เมื่อภรรยาของเขาไปรู้จักกับข้าราชการระดับสูงคนหนึ่ง ก็คืออยู่ในวงการเดียวกันนี่แหละ ฝั่งข้าราชการเองเนี่ยก็มีครอบครัวอยู่แล้วด้วยนะ ซึ่งก่อนจะทำกิจกรรมกันเนี่ยก็มีการทำความรู้จักกันประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ พอเริ่มทำกิจกรรมเท่านั้นแหละค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เริ่มเสนอสิ่งของมาให้เรื่อยๆ ภรรยาเองเนี่ยก็คุยกับข้าราชการคนนี้บ่อยมาก บ่อยกว่าสามีตัวเองซะอีกนะคะ
อืม
แล้วก็มีการคุยกันแบบลึกซึ้ง เรียกแทนกันว่าผัวผัวเมียเมีย
อ่า
อ่ะจริงๆมัน
ไม่ใช่มันน่าจะไม่ใช่อืม
มันน่าจะจบตั้งแต่กิจกรรมเสร็จแล้วแหละ แต่พอทีนี้มาเรียกกันผัวผัวเมียเมียอีก พีคไปมากกว่านั้นคือเริ่มมีการเปย์ของให้กันค่ะ ซื้อโทรศัพท์มือถือครึ่งแสน ซื้อรถ บี เอ็ม มูลค่าหลายล้านบาท ภรรยาก็เตลิดเลยทีนี้ขอให้หยุดไม่ยอมหยุด เขาให้เหตุผลว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
เขาบอกว่าอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเออ
อ่าก็อย่างว่าอืม
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสามี
ค่ะ
เนาะ มันจะพีคขนาดไหนนี่
ก็ จริงๆคบกับภรรยานี่ จดทะเบียนกันมา สิบสองปี ก่อนหน้าจะจดทะเบียนก็ตามปกตินะก็หนุ่มสาวจีบกัน ก็ก่อนหน้านั้นก็ประมาณ ร่วมสองสามปีเหมือนกัน ก็ตามสมัยวัยรุ่นนะเราคึกคะนอง เราอยากรู้อยากลองอ่ะ แล้วก็มองว่าเรื่องนี้ไม่ได้ผิดถ้าเรา ยังเคารพกติกา จริงๆคน ข้าราชการคนนี้เนี่ยแฟนเป็นผมเป็นคนรู้จักมา เป็นคนเลือกมาทุกๆครั้งอะที่ที่จะมีเรื่องพวกนี้ผมจะให้สิทธิ์เขาเป็นคนเลือก เพราะว่านั่นคือความสุขของเขา แล้วก็อันนี้เรื่องมาก็ เริ่มคุยกันมา ระยะหนึ่ง แต่ว่ามันมีความสัมพันธ์กันก็ประมาณปีใหม่
ก่อนที่มีความสัมพันธ์หมายความว่าก่อนที่จะไปวงไปไปไปเปลี่ยนสลับสวิงกิ้งกันเนี่ย
ก็คุย
รู้จักมาก่อนหน้านี้
ต้องทำความรู้จักให้
อ่า
ก็ต้องก็ต้องสแกนต้อง ต้องแน่ใจว่ามัน มัน คุยกันได้ เข้ากันได้ไปต่อกันได้อย่างเงี้ยไปต่อกันได้หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าจะเจอหน้าแล้วก็ไปเลยไม่ใช่
คุณผู้ชมคะ
อืม
อืม นี่ก็เป็นเสียง
เป็น ความเจ็บปวดของฝ่ายชายนะเออมาระบายให้ฟังนะคะ
ก็เออ ใช่ค่ะ ซึ่งทางตัวฝ่ายชายหรือว่าสามีเนี่ยเขาก็ยอมรับนะคะว่ากลุ่มสวิงกิ้งกลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นคนตั้งขึ้นมาเองนะ
อืม
แล้วก็เริ่มดึงคนที่รู้จักกันที่มีรสนิยมเหมือนกันเนี่ยเข้ามาร่วมวง ซึ่งหลังจากมีสัมพันธ์กันแล้วนะก็ไม่มีอะไรเลยเถิดแถมยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันในด้านอื่นๆด้วย
อืม
นอกจากกลุ่มนี้ยังมีอีกหลายกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มย่อยๆอีกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กกลุ่มหาเงินกลุ่ม hardcore แต่ว่าที่เจอข้าราชการคนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีคนอยู่เนี่ยสามสิบคน
ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะเท่ากับกลุ่มส่งงานเราเลย
อ่าไม่น้อยนะ <laughs> ใช่ค่ะ
เยอะมาก
แล้วกลุ่มนี้เนี่ยคือต้องบอกว่ามีทุกยศเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
ทุกระดับสีกากีสีเทาสีเขียว คือบอกว่าทุกวงการอ่ะ
ทุกวงการนักการเมืองอะไรมีหมดเลยเหรอ?
อ่านักใช่นักนักการเมืองก็มีนักธุรกิจก็มีค่ะแต่ทีนี้พอเกิดเรื่องขึ้นคือต้องบอกว่ากลุ่มแตก
อ๋อ เออ
กลุ่มแตกเลยระเบิดเลย
ระเบิดเลย
ทุกคนกดออกจากกลุ่มในทันที เพราะว่าต้องการ save ตัวเอง อย่างที่บอกมีคนหลายระดับอะหลายยศเนาะหลายวงการใช่
อืม มันก็เยอะ
คือสามีเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะโทษภรรยาเลย เพราะว่าตัวเขาเป็นคนดึงภรรยาเข้ามาอยู่ในวงการนี้เอง แต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยไม่ยอมหยุดเปหนักข้อขึ้นเรื่อยๆสามีเขารู้สึกว่าไม่สนใจเลยเหรอว่าจะทำครอบครัวเขาแตกแยกอืมก็เลยอยากจะเอาเรื่องข้าราชการคนนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
อืม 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 อ่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า เอ๊ะ มันเรื่องแบบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายไหม หรือว่ายังไงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้เองค่ะ
อืม
ช่วงบ่าย กันจอมพลังค่ะ พาสามีคนนี้นะคะ ไปยื่นเรื่องที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มายื่นหนังสือแก่รองปลัดกระทรวงนะคะ เพื่อให้ตรวจสอบจริยธรรมกับข้าราชการระดับสูงคนนี้ ว่าผิดจริยธรรม ผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่ เพราะว่ามันมีบทลงโทษเรื่องคบชู้
อืม
ถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วนะคะ ทำผิดจริงๆเนี่ย โทษร้ายแรงก็คือให้ออกจากข้าราชการเลย ก็เลยไม่รู้ว่านี่คือสาเหตุของการ
กลุ่มแตกอ่าค่ะ
ระเบิดกลุ่มหรือเปล่านะต้องตรวจสอบอีกทีนึง ซึ่งขณะนี้นะคะ ทางรัฐมนตรีเนี่ยก็ทราบเรื่องแล้วค่ะ พร้อมกับให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างเต็มที่เลย
แต่พี่นัทนะคะต้องบอกว่าเรื่องมันพีคกว่านั้น
อืม
ตรงที่ว่าสามีอ่ะเขาก็เริ่มระแคะระคายแหละอ่าภรรยาแอบคุยนู่นนั่นนี่กับอ่าใช่พูดจาแบบ
คุยบ่อยกว่าสามีอ่ะมันก็ต้องระแคะระคายเนาะ
พ่อพ่อหวานหวานด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแอบติดกล้องในบ้านของตัวเองค่ะจนเขาเนี่ยได้ยินเสียงที่ภรรยาตัวเองคุยกับข้าราชการระดับสูงรายนี้
เออ โอ้ อื้อฮือ
ซึ่งต้องบอกว่าเนื้อหาบทสนทนาที่พูดคุยก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่ามันแบบทั้งลึกซึ้งถึงพริกถึงขิงแล้วก็
อืมสรรพนามที่เขาเรียกกันก็ซึ้งแล้ว
อ่า ต้องบอกว่าแซ่บมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงที่คุณกันจอมพลังเนี่ยส่งมาให้เรากันค่ะ
เดี๋ยวนี้รู้สึกน้ำดีนะ กินโยเกิร์ตกินยาคู กินน้ำมะพร้าว กินน้ำส้มเยอะขึ้น ได้สองรอบ รู้สึกว่าน้ำเยอะขึ้นไหม อืมชอบมุดถ้ำ ถ้าบอกว่ามันน้ำมันออกนะ ปกติแค่แค่ครั้งเดียวแต่นี่บอกเอ้ยครั้งสองก็มีน้ำนะงั้นเดี๋ยวอาทิตย์เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเหมาสวนเลยกินแม่งวันละสามลูกเลย ใช่ยันสว่างยันสว่างยันสว่างดูดิมันจะแข็งมันจะสู้ได้ไหมเดี๋ยวก็รู้ ใหญ่แค่ไหนสุดท้ายก็ก็ต้องแพ้ไม่มีทางชนะหรอก ตำแหน่งใหญ่มาจากไหนสุดท้ายก็ต้องก็ต้องตายนะก็ต้องยอมแพ้ตอนที่มันมีปัญหาพี่น้องมันน่ะที่รักมันนักรักมันหนาดูดิว่าเขาจะช่วยมันได้ไหม ได้หนูไม่ตู้หนูไม่โต้ตอบหนูไม่พูดเองหนูไม่พูดหรอกคือแบบหนูว่าหนูได้เอกสารเจอกันค่ะจะจ่ายคำขอโทษมาเป็นตังค์ก็แล้วกันพวกนักเลงคีย์บอร์ดปากดีทั้งหลายอะรับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้น ก็ไม่ได้ว่าหรอกก็เหมือนประมาณว่าไม่มีใครรักจริงๆเท่ากับพ่อกับแม่หรอกผู้หญิงก็แบบนี้เนี่ยพอหมดเงินก็ไปจากกันหนูนี่อยากจะเม้มเลยใครกันแน่ใครกันแน่วะที่ไม่มีเงินเนี่ยใครกันแน่วะที่มันลำบากใครมันกันแน่ที่ทุกคนเนี่ยโหนี่โคตร อยากจะเม้มตอบเลยแต่ละคนในปากนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ขายที่นามาจะเอามาจ่ายค่าฟ้องอ่ะเดี๋ยวก่อนหนูไม่โต้ตอบหนูอยู่เฉยๆอยู่สวยๆนี่แหละถ้าอดทนไม่ไหวก็เตรียมรับหมายฟ้องแล้วกันกฎหมายโซเชียลมันแรงนะคะ ไม่รู้ พูดไปพ่อแม่ไม่เคยช่วยแม่มันมาหรอกพ่อแม่มันมีแต่ช่วยน้องชายมันกับกับน้องคนเล็กมันไม่เคยช่วยมันหรอก
อืมเป็นไง
อืมก็ต้องบอกว่าแซ่บอืม
แซ่บไหมถึงพริกถึงขิงไหม
ใช่ค่ะเห็นมีน้องมันเอ
เอออยู่สวยๆนี่แหละโซเชียลมันแรงนะคะ
อ ใช่มีขู่จะฟ้องด้วย
อ่า ใช่ก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นแค่คลิปเสียงส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีอีกนะคะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็ยื่นเรื่องไปแล้วล่ะว่าหลังจากนี้จะมีความคืบหน้ายังไงทางข้าราชการระดับสูงเนี่ยจะมีบทลงโทษอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปขณะที่ฝ่ายหญิงอ่าก็ต้องนะตรวจสอบอีกทีนึงจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของจริยธรรมแหละเออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
ติดตาม ใช่ค่ะ อืม ค่ะว่า อา คือมันก็มีมันก็มีข้อตกลงกันแล้วด้วยเนาะอันอันนี้ก็ต้องก็ต้องเคลียร์กันแหละ
อืม กฎเหล็กมันมีอยู่แล้วว่าอย่าเอาใจลงไปเล่นอืม
อา อาแต่ประเด็นก็คือในส่วนของข้าราชการที่ทางต้องให้ทางข้าทางราชการน่ะเขาตรวจสอบในกระทรวงกันอีกทีว่าเอ๊ะจะมีความผิดเรื่องอะไรหรือเปล่านะคะก็
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามกันถ้ามีความคืบหน้าเช่นเคยเดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะ
ค่ะ